สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิตยาเชื้อรามัญนะคะ รหัสนักศึกษา หกสี่สี่หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์สองเจ็ด เครื่องเอกเปียโนค่ะ ค่ะ องค์ประกอบแรกนะคะ ก็คือ middle C ค่ะ middle C นะคะ ความหมายของ middle C เนี่ยก็คือ ซี โฟร์ ของเรานั่นเองนะคะ ระดับของ ซี โฟร์ เนี่ยจะอยู่จุดกึ่งกลางของคีย์บอร์ดค่ะ หรือเปียโนของเรา เรียกว่า อ่า กลาง C เพราะว่าเป็น center C บนคีย์บอร์ด แปดสิบแปด คีย์ค่ะ เป็นมาตรฐาน สี่ คีย์ จากด้านซ้ายของแป้นพิมพ์นะคะ ก็จะอยู่ เอ่อ เป็นนับตั้งแต่ C ที่หนึ่ง C ที่สอง C ที่สาม C ที่สี่ ค่ะ อันนั้นก็จะเป็น middle C ก็คือ ซี โฟร์ ของเรานั่นเองค่ะ อันนั้นก็จะเป็นเสียงที่นิยมใช้เป็นเสียงแรกของ ของเป็นเสียงกลางๆนะคะ ไม่ได้ต่ำเกินไปแล้วก็ไม่ได้สูงเกินไปค่ะ เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างของ middle C ที่เตรียมมาของ ของใน G clef และ C เอ่อ และ F clef ค่ะ อันนี้ให้เห็นง่ายขึ้นค่ะ ระดับ เอ่อ ซี โฟร์ ของ G clef ก็จะอยู่ลำ ลำดับของเส้นน้อย เส้นแรกข้างล่างนะคะ อยู่ใกล้ๆเส้นที่หนึ่ง ส่วนใน F clef นะคะ ก็จะอยู่ในเส้นน้อย แต่อยู่ใกล้ๆกับเส้นที่ห้าก็คือเส้นบนสุดนะคะ ก็คืออันนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ซี โฟร์ นะคะ หรือว่า middle C ของเรานั่นเองนะคะ ค่ะ จบจาก middle C นะคะ เดี๋ยวเราไปองค์ประกอบต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ องค์ประกอบต่อมานะคะ ก็คือลักษณะการเขียนตัวโน้ตและตัวหยุดนะคะ เดี๋ยวเราจะเขียนระหว่างตัวโน้ตและตัวหยุดควบคู่กันไปนะคะ อันดับแรกเราจะมาเขียนโน้ตตัวกลมกันก่อนค่ะ โน้ตตัวกลมจะมีลักษณะเป็นวงกลมกึ่งวงรีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนให้ดูนะคะ แล้วขนาดเนี่ยจะเท่ากับช่องที่เรามีประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ ถ้าอยู่บนเส้นก็ขนาดเท่ากับที่อยู่กับอันนั้นเลย อันนี้ก็จะเขียนเล็กไปหน่อยนะคะ แต่ก็ขนาดต้องเท่ากันค่ะ อีกตัวนึงปึ๊บค่ะ ต่อไปเราจะมาเขียนตัวหยุด ตัวหยุดของอ่าตัวกลมค่ะ ที่มีค่าสี่จังหวะนะคะ ก็จะเป็นแบบคว่ำลงนะคะ อยู่ในเส้นที่สี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นแบบคว่ำลงนะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไปเราจะมาเขียนตัวขาวกันนะคะ ตัวขาวก็เป็นลักษณะวงกลมกึ่งวงรีเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีก้านโน้ตนะคะ ก้านโน้ตจะอยู่ฝั่งขวา ประมาณนี้ค่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ กลมไป ปึ๊บ ก็เอียงไป นี่นะคะ ก็มีก้านโน้ตปึ๊บ ลงมา ค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวหยุดนะคะ อ่าแต่ในสัญลักษณ์ของเนี้ยเดี๋ยวจะมาเขียนให้ดูระหว่างแบบคว่ำนะคะ ลืมไปโทษทีค่ะ แบบคว่ำก็คือเป็นวงรีเหมือนกัน แต่ถ้าแบบเป็นคว่ำปุ๊บก้านจะอยู่ฝั่งซ้ายค่ะ อย่างนี้นะคะ คว่ำก็คือจากเส้นที่สามขึ้นไปจะเป็นแบบคว่ำค่ะ ตั้งแต่เส้นที่สามนี้ขึ้นไปนะคะ ก็จะเป็นแบบ คว่ำปึ๊บ ปึ๊บอย่างนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวหยุดกันนะคะ ตัวหยุดอันนี้จะต่างจากอันเมื่อกี้ค่ะ อันแบบกี้แบบคว่ำอันนี้จะเป็นแบบหงาย อันนี้ก็จะเป็นตัวหยุดของตัวขาวค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูตัวหยุดแล้วก็โน้ตตัวต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนโน้ตต่อไปกันเลยนะคะ ก็คือเป็นโน้ตตัวดำค่ะ โน้ตตัวดำเขียนยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ โน้ตตัวดำนะคะ ก็จะเป็นลักษณะ อ่า ถ้าเป็นตรงวงกลมก็เขียนเหมือนกันค่ะ แต่เราจะไม่มีอันนี้ตรงกลางนะคะ ก็คือแบบเป็นดำมิดเลย แล้วก็มีก้านโน้ตเหมือนเดิมค่ะ ถ้าแบบหงายขึ้น เราก็จะมีก้านโน้ตอยู่ฝั่งขวา อย่างนี้นะคะ ถ้าอยู่บนเส้น ปึ๊บ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ แล้วถ้าเป็นแบบคว่ำนะคะ ก็จะเป็น อ่า แบบนี้ เส้นที่สามเหมือนเดิม ปึ๊บ ก้านโน้ตก็จะอยู่ทางซ้าย มันต้องเขียนตรงๆหน่อยนะคะนี้แนนเขียนเป๋ เส้นนะคะ นี่ แบบหงายขึ้นก็จะอยู่ฝั่งขวามือ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเขียนแบบ อ่า แบบตัวหยุดของตัวดำนะคะ ลักษณะของตัวหยุดของตัวดำก็จะคล้ายๆหางของเลขเก้าไทยค่ะ ก็ประมาณปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวเรามาเขียนให้ดูนะคะ อ่า จะเริ่มตั้งแต่เส้นที่สองนะคะ เส้นที่สองลงมา หางมาอย่างนี้ก่อนนะคะ ปึ๊บ คล้ายๆแบบนี้แล้วก็ทำเป็นเหมือนหางเลขเก้าไทยค่ะ ก็เป็นประมาณนี้ คล้ายๆอย่างนี้ อ่า เดี๋ยวเอาใหม่ที <laughs> น่าจะเขียนผิด ก็ปึ๊บ ปึ๊บ ใช่ไหมคะ แล้วก็ ปึ๊บ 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 อ่า คล้ายๆตัวที่สองค่ะ อันนี้ ผิดนะคะ อันนี้ ผิด ก็เหมือนอันที่สองนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็คือมา ปึ๊บ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหยุดตัวดำนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะมา ในรูปแบบของคาเบตหนึ่งชั้นกันค่ะ โน้ตคาเบตหนึ่งชั้นนะคะ ก็จะเป็น ประมาณนี้ค่ะ วงรีเหมือนกันเหมือนเดิมเลยค่ะ วงรี ปึ๊บ ขึ้นมาค่ะ มีก้านอยู่ฝั่งขวาแล้วก็เอาลงมา นี่ อันนี้ก็จะเป็น ถ้าอยู่ในเส้น ก็จะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ถ้าแบบคว่ำก็จะ ปึ๊บ ปึ๊บ ก็หงายขึ้นค่ะ ประมาณนี้ ส่วนตัวหยุดของเขานะคะ ก็จะอยู่ในช่องที่สามค่ะ นี้นะคะ ปึ๊บ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูคาเบต สองชั้นกันค่ะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการเขียนโน้ตต่อไปนะคะ ก็คือโน้ตคาเบตสอง เอ้ย คาเบตสองชั้นค่ะ เดี๋ยวเราลบก่อนสักครู่นะคะ ปึ๊บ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  ค่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนโน้ตคาเบตสองชั้นกันนะคะ ก็เป็นวงกลมเหมือนกันค่ะ เป็นวงกลมเหมือนกันนะคะ พอเป็นวงกลมได้ปุ๊บเราก็ขึ้นไปเหมือนคาเบต หนึ่งชั้น ทีนี้ถ้าเรามีสองชั้นก็เขียนแค่เขียนเพิ่มขึ้นมา ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นแบบคว่ำก็จะ ปึ๊บ แล้วก็ลงมาค่ะ ก็ลงชั้นที่สองลงไป ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเขียนตัวหยุดของคาเบตสองชั้นกันนะคะ อ่า ตัวหยุดของคาเบตสองชั้นนะคะ เราจะ มีลักษณะ อ่า ตั้งแต่เส้นตรงลงมายันเส้นที่หนึ่งนะคะ จากเส้นที่สี่ลงมาค่ะ ก็ ประมาณนี้ ปึ๊บ แล้วก็หัวนะคะ ก็จะอยู่ในช่องที่สามค่ะ วงกลมแล้วก็โค้งลงมา คล้ายๆไม่หันนะคะ ปึ๊บ ถ้าสองชั้นนะคะ ก็จะ อยู่ในช่องที่สองด้วย ประมาณนี้ค่ะ คล้ายๆกับ แล้วแต่ว่าจะเขียนยังไงนะคะ แต่จะออกมาเป็นประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวหยุดของคาเบตสองชั้นของเรานะคะ ต่อไปเราจะมาดูองค์ประกอบต่อไปเลยนะคะ ว่าจะเป็นองค์ประกอบอะไรเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ องค์ประกอบต่อไปนะคะ ก็คือค่าจังหวะและชื่อของค่าจังหวะนะคะ ก็คือเราจะที่เราเรียกกันก็จะมีตัวกลม ตัวขาว ตัวดำ คาเบตหนึ่งชั้น คาเบตสองชั้น แต่ชื่อของมันอ่ะ มันจะมีแบบของมันโดยตรงด้วยนะคะ ก็คืออย่างเช่น อันนี้นะคะ ที่เราเรียกกันว่าตัวกลม เราจะเรียกว่า whole note ค่ะ อันนี้ตัวหยุดก็เหมือนกัน จะมีค่าทั้งหมดสี่จังหวะค่ะ ต่อไปตัวขาว เรียกว่า half note ค่ะ ก็อันนี้ก็จะมีค่าสองจังหวะนะคะ อันนี้ตัวหยุดก็เหมือนกันค่ะ ต่อไป quarter note ก็คือตัวดำของเรานั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวหยุดด้วยมีค่าหนึ่งจังหวะค่ะ ต่อไป eighth note นะคะ จะเป็นคาเบตหนึ่งชั้นค่ะ ก็อันนี้เลย อันนี้ก็ตัวหยุดคาเบตหนึ่งชั้น มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสองค่ะ ก็คือหรือหรือไม่ก็เรียกว่าครึ่งจังหวะนะคะ ต่อไป sixteen note นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของคาเบตสองชั้น อันนี้ก็จะเป็นตัวหยุด มีค่าหนึ่งส่วนสี่ค่ะ ทั้งตัวหยุดแล้วก็ตัวโน้ตเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูในอองค์ประกอบของต่อไปกันนะคะ ว่าจะเป็นอะไร เราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาองค์ประกอบต่อไปเลยนะคะ ก็คือการเพิ่มค่าจังหวะค่ะ การเพิ่มค่าจังหวะอะไรเรา เรามีแบบสัญลักษณ์หรือว่าองค์ประกอบที่เอาไว้สำหรับเพิ่ม จังหวะของตัวโน้ตนะคะ ก็คือเราเรียกว่าประจุดค่ะ อันสัญลักษณ์แรกก็คือประจุดนะคะ ก็คือประจุดเอาไว้เพิ่ม จำนวนค่าตัวโน้ตเนี่ยอีก ครึ่งเท่าตัวของโน้ตตัวนั้นค่ะ อย่างเช่น อันนี้นะคะเป็นโน้ตตัวดำ ครึ่งของโน้ตตัวดำคือ เอ้ย โน้ตตัวกลม ครึ่งของโน้ตตัวกลมคืออะไรคะ ก็คือสอง เพราะว่าตัวกลมมีค่าสี่ ครึ่งหนึ่งก็คือสองก็คือ ตัวดำ เอ้ย ตัวกลม บวกกับอะไรที่มีค่าสองจังหวะคะ ก็คือตัวขาว อันนี้นั่นเอง ก็จะมีค่าเท่ากับ อ่า หก นะคะ อันนี้ถ้าเป็นตัวกลมประจุดปุ๊บ อันนี้ก็จะมีค่าหกจังหวะทันที ต่อไป โน้ตตัวขาวประจุด โน้ตตัวขาวประจุดมีค่าเท่าไหร่คะ ค่ะ มีค่าเท่ากับสอง ครึ่งของสองคือหนึ่ง หนึ่งในตัวโน้ตของเรา อันโน้ตตัวไหนมีค่า โน้ตอะไรที่มีค่าเท่ากับหนึ่งคะ ค่ะ โน้ตตัวดำค่ะ ก็จะเป็นอันนี้ อันนี้ก็จะมาบวกกันก็คือตัวมันเอง แล้วบวกอีกครึ่งหนึ่งของตัวมัน อันนี้ก็จะมีค่าเท่าไหร่คะ เท่ากับสองบวกหนึ่งก็จะเป็นสาม ถ้าตัวขาวปลาจุดเมื่อไหร่ก็จะเป็นสามทันทีนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะในสองอันนี้ ก็ลองคิดดูได้เลยค่ะ อย่างเช่น อันนี้ ตัว ดำประจุดนะคะ ก็เพิ่มอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นหนึ่งครึ่งนะคะ เพราะว่าคาเบตอ่าคาเบตหนึ่งชั้นมีค่าเท่ากับ อ่าหนึ่ง มีค่าเท่ากับครึ่งของหนึ่งนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็น เท่ากับ หนึ่งจุดห้า หรือว่าหนึ่งครึ่งของเราเนี่ยนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นการเพิ่มค่าจังหวะของตัวโน้ตนะคะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูองค์ประกอบต่อไปกันนะคะ ว่าจะเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ ต่อมาองค์ประกอบต่อมานะคะ ก็คือยังอยู่ใน การเพิ่มเสียงอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายโยง โยง เส้นทายนะคะ ก็คือเพิ่มเหมือนเพิ่มเสียงขึ้นมาแต่มันก็ยังอยู่เท่ากับนั้นก็เหมือนแบบการลากเสียงค่ะ เราเลยเรียกเครื่องหมายทายนะคะ ก็อย่างเช่นตัวอย่างที่เอามาให้นะคะ อย่างเช่นอันนี้ อ่าเป็นโน้ตซอนถูกไหมคะ ซอนเราก็เล่นสองจังหวะปกติค่ะ ทีนี้พอมาอันนี้ค่ะมีเครื่องหมายทายมาแล้วก็คือตรงนี้ ถ้าเครื่องหมายเอ้ยถ้าเครื่องหมายทายมาปุ๊บ ให้เล่น ยาวบวกกับตัวที่ทายไปด้วยนะคะ อย่างเช่นอันนี้สองจังหวะ อันนี้หนึ่งจังหวะ อันนี้ก็จะลากเท่าไหร่คะ ค่ะ อุ้ย ลากสามจังหวะนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้ในการเพิ่ม ขึ้นมาแต่เราไม่ได้เพิ่มเหมือนปะจุดนะคะ อันนี้ก็คือ โยงไปกับโน้ตอีกตัวหนึ่งข้ามห้องไปนะคะ ทีนี้เราก็เล่นมา อ่าโน้ตพวกนี้เราก็เล่นมาได้ปกติ พอมาตัวสุดท้ายค่ะ ก็คืออันนี้ตัวซอน และอันนี้ก็ตัวซอนเหมือนกัน แล้วมีเครื่องหมาย ทาย ค่ะ ทีนี้เราเล่น อันนี้เราไม่ได้เล่นแค่หนึ่งจังหวะนะคะ เพราะว่าเรามีเครื่องหมายทายเพิ่มมา เท่ากับเราต้องเล่นยาว มาบวกกับนี้ มาบวกกัน บวกกันได้เท่าไหร่คะ หนึ่งบวก ตัวกลมมีค่าเท่าไหร่คะ ค่ะ เท่ากับสี่นะคะ ก็จะลากเสียงอันนี้มา ลากเสียงซอนมา ยาวจำนวนห้าจังหวะเต็มนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ความหมายของเครื่องหมายทายค่ะ ต่อไปเรามา ดูในเครื่องหมายต่อไปนะคะ ค่ะ ทีนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของเฟอร์มาตาหรือบางคนก็เรียกว่าเครื่องหมายตาไก่นะคะ สัญลักษณ์ของ เฟอร์มาตาก็คือการลากเสียงไปตามความเหมาะสมค่ะ ก็คือลากยาว ก็คือไม่ต้องมาเน้น fix ตรงนี้ว่าอ่ะอันนี้ต้องเป็นสองจังหวะ แต่เราสามารถยืดออกไปได้ตามความเหมาะสมกับเพลงที่เราบรรเลงค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันค่ะ เราจะเรียกว่าเครื่องหมายฟอร์มาตานะคะ ถ้าอยู่ข้างล่างเราก็จะเป็นเขียนแบบนี้เป็นแบบหงาย ถ้าอยู่ข้างบนเราก็แบบคว่ำค่ะ อันนี้ก็จะเรียกว่าเครื่องหมายเฟอร์มาตานะคะ ก็เป็นการยืดเสียงอีกแบบหนึ่งเหมือนกันค่ะ คล้ายๆกับทาย แต่ทายเนี่ยจะกำกับมาว่าเอออันนี้บวกกันเราได้เท่าไหร่ก็จะได้จำนวนนั้น แต่ถ้าเฟอร์มาต้าเนี่ยก็คือยาวไปตามความเหมาะสมที่ว่าเราจะยืดไปเท่าไหร่ตามทำนองที่เราเล่นค่ะ อันนี้ก็อยู่ที่เราเหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยืดจนเกินไปหรือว่าจนน่าเกลียดจนแบบโอ้ยาวนานมากนะคะ ก็เอาตามความเหมาะสมค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องหมายของเฟอร์มาต้าค่ะ เราไปดูอันต่อไปกันเลยค่ะว่าเป็นอะไร ค่ะ องค์ประกอบต่อมานะคะ ก็คือ Time signature นะคะ Time signature หรือเครื่องหมายกำหนดจังหวะค่ะ ก็คือสัดส่วนจังหวะจะบอกว่าในหนึ่งห้องนั้นนะคะ มีจังหวะเคาะหรือว่าบีทเท่าไหร่เพื่อนับจังหวะว่ามันมีกี่ครั้งนะคะ และหนึ่งครั้งนั้นนะมีค่าเท่ากับตัวโน้ตหรือตัวหยุดชนิดใดค่ะ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือในหนึ่งห้องนั้นจะประกอบด้วยโน้ตหรือตัวหยุดชนิดต่างๆ รวมค่าแล้วไม่เกินเท่าเท่าไรค่ะ ค่ะ Time signature นะคะ ก็คืออันนี้อย่างเช่นตัวอย่างที่นำมานะคะ ก็คือ สอง สี่ ตัวเลขบนก็คือจำนวนตัวโน้ตที่สามารถอยู่ในห้องเพลงได้ในหนึ่งห้องค่ะ ส่วนตัวเลขล่างนะคะ ก็คือตัวเลขที่แทนค่าของตัวโน้ตนั้นๆค่ะ ก็คือเป็นค่าของตัวโน้ตอย่างเช่น ตัวกลมมีค่าเป็นเลขอะไรตัวขาวค่าเลขอะไรประมาณนี้ค่ะ ค่ะ อันต่อมานะคะ จากภาพที่นำมาให้นะคะ จะเห็นได้ว่ามีเลขบนและเลขล่างคือเลขสี่ค่ะ วิธีการดูนะคะ ให้ดูจากตัวเลขด้านล่างก่อนเสมอค่ะว่าเลขนั้นอะแทนตัวโน้ตอะไร จากภาพก็จะเห็นได้ว่าเป็นเลขสี่ซึ่งมีค่าเท่ากับตัวดำนะคะ จะอ้างได้จากแผนผังของค่าตัวโน้ตค่ะ ลองไปหาดูได้นะคะ จากนั้นนะคะจะมาดูตัวเลขบนค่ะ ซึ่งจะเป็นเลขสี่เช่นกันนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ อัตราจังหวะสี่สี่จะหมายความได้ว่านะคะ ในแต่ละห้องจะมีตัวดำอยู่ภายในห้องได้จำนวนสี่ตัวค่ะ ในหนึ่งห้องนะคะ ค่ะ ต่อมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็คือตัวอย่างที่นำมาให้นะคะ ก็จะแสดงที่แสดงให้เห็นว่าข้างบนนั้นนะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นอัตราหกแปดค่ะ วิธีการดูก็คือดูจากตัวเลขด้านล่างก่อนเสมอเหมือนกันนะคะ ว่าเลขนั้นแทนตัวโน้ตอะไร จากภาพก็จะเห็นได้ว่าเป็นเลขแปดค่ะ ซึ่งมีค่าเท่ากับคาเบ็ดหนึ่งชั้นค่ะ จากนั้นจะมาดูตัวเลขบนค่ะ ซึ่งเป็นเลขหกนะคะ อัตราจังหวะหกแปดจึงหมายความได้ว่าในแต่ละห้องมีคาเบ็ดหนึ่งชั้นอยู่ภายในห้องได้จำนวนหกตัวในหนึ่งห้องในในบาร์ที่เรามีค่ะ ได้แค่หกตัวในของคาเบ็ดหนึ่งชั้นค่ะ ค่ะองค์ประกอบต่อมานะคะ คือเครื่องหมายกำหนดจังหวะค่ะ เครื่องหมายกำหนดจังหวะนะคะ มีทั้งหมด สาม ชนิดค่ะ ได้แก่อัตราจังหวะปกติค่ะ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า simple time นะคะ อัตราจังหวะอันที่สองนะคะ ก็คืออัตราจังหวะผสมค่ะ ก็ compound time นะคะ อัตราจังหวะซ้อนค่ะ อันที่สามนะคะ ก็คือ complex time เดี๋ยวเราจะมาดูอัตราจังหวะปกติ หรือว่าที่เราเรียกว่า simple time กันนะคะ ว่าเป็นยังไง ค่ะ อัตราจังหวะปกติหรือว่า simple time นะคะ ก็คืออัตราจังหวะที่อัตราจังหวะหลักเป็นตัวโน้ตตัวใดก็ได้ค่ะ ที่ไม่ใช่โน้ตประจุดตัวอย่างอย่างที่นำมานะคะ ที่มี double time triple time แล้วก็ quadruple time ค่ะ ก็อย่างที่นำมานะคะ อย่างเช่น สอง สอง ในของอ่า simple double อ่าก็จะเป็นสองสองก็คือตัวขาวสองตัวค่ะ แล้วก็สองสี่ก็จะเป็นตัวดำสองตัว สองแปดก็จะเป็น ตัวอ่าคาเบตสองตัวค่ะ ที่เป็น double นะคะ ต่อไปเราจะมาดู simple triple time นะคะ ก็คือจะเป็นตัว ขาวทั้งหมดสามตัวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสามนะคะ triple แล้วก็สามสี่ก็จะเป็นตัวดำทั้งหมดสามตัวค่ะ ส่วนสามแปดนะคะ ก็จะเป็นตัวคาเบตหนึ่งชั้นจำนวนสามตัวค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า ต่อไปเอ่อ quadruple time นะคะ ก็จะเป็นสี่ค่ะ ก็คือสี่สองก็จะเป็นจำนวนอ่าตัวขาวทั้งหมดสี่ สี่ตัวค่ะ แล้วก็สี่สี่ก็เป็นตัวดำทั้งหมดสี่ตัว ส่วนสี่แปดก็จะเป็นคาเบตหนึ่งชั้นจำนวนสี่ตัวเหมือนกันค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาดูอัตราจังหวะต่อไปนะคะ เป็นอัตราจังหวะผสมค่ะ ก็คือ compound คืออัตราจังหวะที่มีจังหวะหลักนะคะ หรือว่า beat เป็นโน้ตประจุดตัวใดก็ได้ค่ะ ซึ่งโน้ตเหล่านี้ก็จะสามารถแบ่ง ย่อยออกมาเป็นสามจังหวะสามจังหวะค่ะ หรือว่าเป็นโน้ตที่หารสามลงตัวนะคะ อย่างเช่นหกแปด หกสี่ หกสอง แล้วก็อ่าประมาณนี้นะคะ อย่างตัวอย่างที่เอามาเก้าแปด เก้าสี่ เก้าสอง อันนี้นะคะ อันนี้จะมัวหน่อยนะคะ ตัวอย่าง ต่อไปเรามาดูอัตราจังหวะที่สามกันค่ะ ก็คืออัตราจังหวะ ซ้อนค่ะ คือ complex time เป็นอัตราจังหวะที่ ไม่สม่ำเสมอค่ะ เช่น ห้า สี่ เจ็ด แปด สิบเอ็ด สิบหก เป็นต้นค่ะ ไม่มีหลักที่แน่นอนว่าจังหวะหลักอยู่ส่วนใดของห้องเพลงค่ะ แต่ผู้ประพันธ์จะ ผู้ประพันธ์จะบอก เครื่องหมายกำหนดจังหวะที่เลขตัวบนว่าจังหวะควรอยู่ อย่างไรในห้องเพลง เช่น ห้า ก็คือสามบวกสองค่ะ ค่ะ มาอัตราจังหวะที่สามกันค่ะ ก็คืออัตราจังหวะซ้อนค่ะ ก็คือ complex time ค่ะ เป็นอัตราจังหวะที่ไม่สม่ำเสมอค่ะ เช่น ห้า สี่ เจ็ด แปด สิบเอ็ด สิบหก เป็นต้นนะคะ ไม่มีหลักที่แน่นอนค่ะ ว่าจังหวะหลักอยู่ส่วนใดของห้องเพลง แต่ผู้ประพันธ์เนี่ยจะบอกเครื่องหมายกำหนดจังหวะไว้ที่เลขตัวบนว่าจังหวะควรอยู่อย่างไรในห้องเพลงค่ะ เช่น ห้า ก็คือ สามบวกสอง ก็คือเหลือ ห้า ต่อ ห้า ต่อ สี่ นะคะ ก็คือ ห้า ส่วนสี่ ประมาณนั้น หมายถึงใน ห้า จังหวะนะคะ จะแบ่งเป็น สอง กลุ่ม กลุ่มแรกจะมี สาม จังหวะ กลุ่มที่สองก็จะมี สอง จังหวะเป็นต้นค่ะ หรืออาจจะมี สาม กลุ่ม เช่น เจ็ด ค่ะ ก็คือได้ สอง สอง สาม ค่ะ สอง สอง สาม ส่วนแปดนะคะ หมายถึง ใน เจ็ด จังหวะเนี่ย จะแบ่งเป็น สาม กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกมี สอง จังหวะ กลุ่มที่สอง มี สอง จังหวะ กลุ่มที่สาม มี สาม จังหวะ เป็นต้นค่ะ อย่างเช่น เจ็ด เนี่ย เราจะมีแค่ในที่ตัวอย่างที่นำมานะคะ ก็จะเป็น สอง สอง สาม เราจะเป็น สาม สอง สอง ก็ได้ หรือ สอง สาม สอง ก็ได้นะคะ อันเนี้ย อันนี้ก็อยู่ที่ผู้ประพันธ์ค่ะ ว่าจะกำหนดมาให้เรายังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอันแรกของเรานะคะ เอ่อ เป็นอัตราจังหวะของเราค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะจบเกี่ยวกับ อ่า คลิป อี พี สอง ของเราแล้วนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับ อี พี สอง ของเรานะคะ ก็จะมีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าไหนจะรูปไม่ชัดแล้วก็อ่านออกเสียงไม่ค่อยตรงกับเสียงที่เขากำหนดมานะคะ ก็ต้องขออภัยไว้นะตรงนี้ด้วย ส่วน อี พี สาม ต่อไปนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ